สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว
มารีวิว
นี่วันนี้เป็น intuos Draw เป็นที่แบบวาดรูปเอาไว้วาดรูปในคอมนะครับ
อ๋อ หรือที่เรียกว่าเมาส์ปากกาใช่ไหมครับ
ปากกา
เอาปากกา
ใช่ครับ
อันนี้ซื้อที่ไหนครับ
ซื้อที่ร้าน ไอที City ครับ
เซ็นทรัล
อ่า ไอ ที City แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
เวอร์ชันถ้าซื้ออันนี้หนึ่งอัน
ครับ
แถมอันนี้หนึ่งอันสีอะไรก็ได้
แถมอันนี้ ก็คือปลั๊กพ่วงหรือปลั๊กกลางทาง เป็น
ปลั๊ก
มิกกี้เมาส์ดิสนีย์มีให้เลือกไปที่ร้านจะมีให้เลือกอะไรบ้าง
มิกกี้เมาส์ มันมี มันมีสีดำ สีชมพู แล้วก็สีแดงแต่เราเลือกสีแดงค่ะ
อ๋อ เป็นมิกกี้เมาส์ เป็นของแถมมาให้
ค่ะ
นะครับ
ฟรี
อันนี้ก็ซื้อในราคา สามพัน น่าจะ สามพันสามร้อยเก้าสิบ
กว่า
บาทนี่ประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราจะมาแกะกล่อง แต่ก่อนจะแกะกล่องเดี๋ยวจะดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นเมาส์ปากกาของ Wacom นะครับ
อืม
Creative Pen Tablet Everything you need to start
ก็จะมี ดินส อ
creating lightweight
พิน
จะแกะแล้ว
อ่า นี่เดี๋ยวดูกล่องนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น serial number แล้วก็จะมี
ยังไม่เคยแกะเลยค่ะ
เป็นสติกเกอร์ของบริษัทผู้นำเข้า ผลิตในจีนนะครับ อันนี้นำเข้าของบริษัทในไทย
ใช้เนี่ย
ด้านนี้นิดนึง อันนี้กล่องด้านข้างก็จะเป็นสเปค
บลาบลาบลา
intuos Draw อันนี้ที่เราซื้อมาเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเราไปเรียนวาดรูปในคอมมานะครับ
อืม
ก็เลยไม่รู้จะซ้อมที่ไหนก็เลยซื้ออันนี้มาซ้อม
ก็ต้องใช้
จะได้วาดในคอมได้
ต้องบอกว่ามีความจำเป็นในการซื้อเพราะว่าต้องใช้ใช่ไหมครับ
อย่างสบาย
อันนี้ด้านหลังกล่อง
ใช่ครับ
โอ้โห กี่ภาษาเนี่ย
โอ
บลาบลาบ้ลาไม่มีภาษาไทยเลย
ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี
จีน
เกาหลี
จ
จีน
จีน
ีน จีนมีสองแบบ น่าจะเป็น
จีนกลางกับจีนสูง
โอ้ย จีนกลางจีนสูง
ไม่ใช่จีนกลางกับจีนแต้จิ๋ว
เออ นะ น่าจะเป็นไปได้นะ ทีซี Chinese กับแซดเอช
จีนกลางกับจีนแต้จิ๋ว
Chinese ก็จะเป็นฟอนต์คนละแบบนะ
แต้จิ๋วแต้จิ๋วแต้จิ๋ว
Chinese นะครับ ก็ยังไม่มีภาษาไทยนะครับอันนี้
ไม่มีต้องอ่าน
wacom dot com
ภาษาอังกฤษ
อันนี้จะเห็นว่ากล่องใหม่เอี่ยมมาก
อยากแกะ
เพราะว่ายังไม่ได้แกะเลยนะครับ
แกะ
พลาสเตอร์
ไม่ได้แกะ
เขาปิดล็อกสกอตเทปตรงนี้อยู่
แล้วก็แกะ
เราจะมาแกะพร้อมกัน แกะเลย แกะ
แกะไม่ออก
เลย เบาๆครับ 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 กรีดลงมานิดนึงครับ
ฮะ
อ่า ไม่ต้องใช้แรงเยอะครับ อ่าโอเค
เรียบร้อย
ปิดมีดให้เรียบร้อยครับ
แกะเลยแกะ
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับ
เลย
เดี๋ยวให้พี่พี่ลูกอูดูให้ครับ
แกะไงอ่ะ
อ่า เดี๋ยวดูครับติครับ อ่า ใจเย็น ใจเย็น
แต่ก็มีแกะอีกนะ ต้องมีแกะ
intuos
ใช่ครับฝั่งนี้ครับ
อีก
ว้าว
สวยงามล้ำเลิศ
สวย สวยงามสุดๆสวยงามสุด
สีสีนี้ชอบเลยสีเนี้ย
สีดำสีมิ้น
ๆสีอะไรครับ
สีสี
มิ้น
เฮ้ย
มิ้นท์
มิ้น
สีมิ้นท์เหรอ
สวยงาม
ไอติมกูริโกะมิ้นท์ป่ะเนี่ย โอ้โห ปากกา
ดูปากกา
ใจเย็นครับน้องคิมใจเย็นครับน้องคิมใจเย็นครับ
โอ้ย
ขอดูนิดนึงครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้
อยู่ในปลอกพลาสติกหุ้มอย่างดีนะครับ อันนี้เหมือนกับที่ใช้ที่โรงเรียนไหมครับ
เหมือน
เหมือน
เหมือนเลยเหรอ
มาก
เป็นเมาส์แบบนี้เลยเหรอครับ
แต่มันที่โรงเรียนเป็นรุ่นก่อนหน้านี้
เดี๋ยวน้องคิมรอรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขอดูดูตัวอย่าง
ที่โรงเรียนนี้มันจะหนากว่านี้
หัวปากกาเป็นยังไงบ้าง ขอดูนิดนึง
ปากกาก็จะเป็นเหมือนปากกาที่เขียนในโน้ตโน้ตโน้ตอะไรนั่นอะอะไรโน้ตของซัมซุงอะ
อ๋อมือถือ Samsung Note แบบเดียวกันเหรอเนี่ย
ใช่ประมาณนั้นแหละ
แล้วตรงนี้ปุ่มคืออะไรครับ
ตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ปุ่มปุ่มใกล้หัวปากกาก็คือปุ่มซูมเข้าอันนี้ปุ่มซูมออกครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ซูปแล้วก็ขยายขยายเข้า
ขยายใช่ไหม
ถ้า
เข้าแล้วก็ออก
น่าจะนะ
คือมันน่าจะตั้งได้เป็นฟังก์ชันใช่ไหมครับ
ใช่น่าจะตั้งเป็นฟังก์ชันแต่ที่โรงเรียนตั้ง
โอเคเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวมีปอกสีไอ้นี่ด้วยอ่ะสวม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 ไว้ก่อนสวมไว้ก่อนเราเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
ใส ต้องใส่ ไปใส่ผิดด้าน
อ่า เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ดูทีละชิ้นดูทีละชิ้น อ่าใจเย็นนะครับ
ตรงนี้
อ่า วางครับ อันนี้เขาจะมีร่องมาให้สวยงามทีเดียว อันนี้คือแผ่นที่เป็นลักษณะของเมาส์นะครับ
โอ้
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับใจเย็นนะครับ เดี๋ยววางก่อนนะครับ เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยวเขาดูด้านล่างนิดนิดนึงของกล่อง
อันนี้เป็นสาย
ใจเย็นครับ เอาทีละชิ้นครับ ทีละชิ้น เดี๋ยวก่อนนี่ใจเย็นๆ
เป็นสาย
อันนี้เป็นอะไรครับ
สาย
สายที่จะเชื่อมต่อระหว่าง
ใส่
คอมกับอัน
เมาส์
เมาส์
นี้
คอมพิวเตอร์ก็คือเป็น ยู เอส บี port คือเส้นนี้
คอมพิวเตอร์ กับอันนี้
ยู เอส บี port หัวนี้กับตัวที่เป็นแผ่นเมาส์แท็บเล็ตปากกาตัวนี้ โอเค วางไปก่อน แล้วเขาปิดด้วยนี้
ตรงนี้
เดี๋ยวอันนี้เขาจะมีสัญลักษณ์ให้ดูนะครับ Software Bundle Download คือเขาจะมีตัวดาวน์โหลดให้ให้ให้ด้วย ต้องไปที่ไหนดาวน์โหลด โอ้ยซูมไม่ชัดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับ ขอขยกนิดนึงครับ wacom dot com slash getting start slash intuos โอเค อันนี้น่าจะเป็นคู่มือ
คู่มือ
มนุษย์
มีอะไรบ้างครับ
คู่มือเฮ้ยมีแผ่นซีดีด้วยอ่ะ
แผ่นซีดีในนั้นเขียนว่าอะไรครับ
intuos
วิธีใช้
ขอดูแผ่นซีดีนึง อันนี้น่าจะเป็นซอฟต์แวร์ให้ดาวน์โหลดนะครับ
intuos intuos
Installation ซี ดี นะครับ มีหนึ่งแผ่น แล้วก็มีคู่มือ คู่มือการใช้งานคร่าว
อันนี้ด้วยค่ะ
อยากแกะอันเนี้ย
ๆ ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อันนี้ อันเนี้ย
คู่มือนี้ก็สำคัญนะ บอกวิธีการใช้นะ แต่รู้สึกเหมือนที่โรงเรียนจะเป็นรุ่นเก่ากว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่
ครับ
เออ นี่รุ่นอะไรอ่ะ ชื่อรุ่นอะไรอ่ะ ไปดูหน่อย รุ่นอะไร
รุ่นรอปะ
Draw รุ่น Draw มันชื่อรุ่น
ห่วย
ส
ชื่นั้
นๆจัง
แปลก
อาจจะเป็นรุ่น Draw ก็ได้อะน้องทีมเก่งมากค่ะ เก็บเหมือนเดิมนะคะ ดูนี่เป็นยังไงอ๋อเก่ง
อ่าถึงเวลานี้แล้ว
โอเค นะครับ packaging ก็สวยงาม
แกะเลยดีไหม
อย่าเพิ่
ทำดูดีมากๆอันนี้เราเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ง อย่าเพิ่งแกะ
เดี๋ยวเราจะ พับกล่องตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาแกะจะได้วางบนกล่องได้นะครับอ่า
วางบนกล่องเป็นโต๊ะ
กล่องเป็นกล่องกระดาษสีดำ
ค่ะ
packaging ค่อนข้างดีทีเดียว โอเคเป็นโต๊ะได้ละอ่า อันนี้คือด้านหน้าของแท็บเล็ตนะครับ
เย่
แล้วกลับมาด้านหลัง
ก็จะเป็นจุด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 
แกะเลย
ก็จะมีสัญลักษณ์วาคอมอยู่
แล้วก็จุด
ตรงนี้จะเป็นลูกยางสี่ลูกใช่ไหมครับ
ไว้ตั้งจะได้เหนียวเหนียว
เวลาวางบนโต๊ะ มามันจะได้หนืด
ใช่
มันจะได้ตั้งได้ค่ะ
แล้วดูด้านบนนิดนึง อันนี้เป็นที่เหน็บปากกาหรือเปล่า
ใช่
ใช่ที่เหน็บปากกาครับ
ใช่ไหม แจ่มไปเลย แล้วตรงนี้เป็นอะไรครับ
ใช่
เป็นพอร์ตเชื่อมต่อไปยังคอมพิวเตอร์
แบบคอม
แล้วฝั่งนี้ครับ พอร์ตอะไรเอ่ย
คอม
คอมต่อเข้าทีวี อันนี้เหมือนเป็นพอร์ต ตัวเล็กๆ เดี๋ยวจะต้องมา มาดูอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะแกะตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้เขา
แล้วก็
wrap ด้วยพลาสติกอย่างดีนะครับ
เปิด เหนียว
เรามีโต๊ะแล้วเราทำงานสบายขึ้นเห็นไหมครับ
เหนียวเหนียว
สีสีนี่ไม่รู้เขามีกี่สีนะใช่ไหมครับ แต่น่าจะมีสีเดียวนะเพราะกล่องก็เป็นสีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เออ น่าจะมีสีเดียวนะ สีมิ้นท์
โอ้สวยงาม
โอ้วัสดุดูดีมากเลย
นี่
วัสดุดีมากเลย จับแล้วก็ให้ผิวสัมผัสที่ดีมากเลย
ฟื้นฟื้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มตั้งได้ปุ่มตั้งได้ว่าจะเป็นอะไร
ด้านบนเป็นอะไรครับตั้ง ตั้งฟังก์ชันได้เหรอครับ
ใช่ครับ
ที่โรงเรียนเราตั้งว่าอะไรบ้าง
อันนี้เป็นตั้งดูดสี ดูดสีแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างแต่ใช้แค่ดูดสี
อืมอืม
เหลือไม่ค่อยมีประโยชน์
ตัวนี้เราเปิดได้ลองเปิด เปิดได้ไหมครับ ตรงนี้ ได้ไหมครับ
เปิดได้
อืม
เอ๊ะ อะไรอ่ะ
เป็นช่องอะไร
ช่องอะไรไม่รู้
ต้องดูคู่มือประกอบนะเนี่ย จริงๆแล้วจะได้รู้ว่าเป็นช่องอะไร
แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ใส่ปากกา
ที่ใส่ปากกา
อืมที่ใส่ปากกา
มันจะเป็นห่อแบบนี้
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวลองเอาปากกามาดู
ก็จะมีตึ๊บๆมาสอด
อืมสีนี้ก็ค่อนข้างมิ้นท์ทีเดียว
ใส่
อ่ะ
นี่ไง
ได้ เดี๋ยวแกะพลาสติกมาเลยครับ
แกะพลาสติก
อันนี้ก็จะต้องลองใช้ดูนะ เพราะว่าเรียนวาดรูปในคอมพิวเตอร์ ดูดีนะคะ มันจะใส่ได้ทางหัวหรือทางท้ายคะ
เพราะว่าถ้าใส่ทางหัวมันจะโดนตรงนี้
อ๋
ต้องใส่ทาง
ใส่เข้ามาเลย
อ
ท้าย
ได้ไหมคะ มันจะฝืดนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะฮะ
อืม แน่น
อันนี้เหมือนว่าเราพกพาไปวาดรูปที่ไหนก็ได้เหรอโหแจ่มมาก
แต่ต้องมีคอม
เนี่ย อื้อหือเหน็บแล้วเท่เลย ไหนลองเหน็บดูเดินดูดิ เหน็บดูดิ
อืม
อื้อหือ เท่ไหม เท่ไหม
ไม่เห็น
เท่ไหมเท่ไหมเออแจ่มน่าดู วัสดุก็ค่อนข้างดีเป็นไงบ้างครับช่วยอธิบายหน่อยครับ
อืม
หลังจากที่ได้สัมผัสวัสดุแล้วเป็นไงครับ
เขียนรื่นปืด
ดีครับ
ยังไม่ได้เขียนนะจ๊ะเดี๋ยวลองเขียนดู
เหมือนอันนี้เขาจะมีจุดมาบอกนะคะว่าถ้า ลากเส้น
เดี๋ยวจะต้องมีอีกช็อตหนึ่งเราจะรีวิวการใช้งานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ลากเส้น อันนี้จะเป็นจุดน่าจะเป็นบอกระยะนะ
อืม อืม เป็นไงจากการที่ ได้ หลังจากที่อยากได้มานานนะครับก็
ครับ
ได้มา
ได้มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวแล้วก็มาใช้งานให้มันคุ้มค่าเลยเพราะว่าราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับ
แพง
เงยหน้านิดนึงครับมองมองอธิบายนิดนึงอ่าเป็นไงฟังก์ชันเรื่องของวัสดุ
ครับ
การทำวัสดุมาของ Wacom สินค้าตัวนี้เป็นไงบ้าง
สวยงาม
ว้าคำ
เงยหน้านิดนึงครับอธิบายหน่อย
แถมสี สีถูกใจ
อ่าเป็นไงบ้าง
สีถูกใจสวยงาม
สีมิ้นท์
อ่าแล้ววัสดุ
วัสดุ
ค่อนข้างโอเคไหม
โอเคมาก
ก็เบานะถือว่าน้ำหนักเบามากเลยนะ
โอเคมากทางนี้ก็เป็นปื๊ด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 
มันเบามันกี่กรัมเนี่ย
บางและเบา
เออมันบางนะเนี่ยความบางเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยมันมีขาตั้งไหมเนี่ยไม่มีแล้วนี่เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
ไม่แน่ใจ
แกะไม่ได้ใช่ไหมมันต้องวางวางราบนะ อันนี้คือความบางนะ
ใช่ บางเฉียบ
บางไหมประมาณกี่เซนติเมตรได้
สาม
เซนหนึ่งได้มั้งเนี่ยได้มันไม่ถึงเซนนะ ไหนลองเทียบกับคัตเตอร์ดูสิ
ครับ ความบางพอๆกับคัตเตอร์
หนากว่านิดนึงอ่ะ แล้วก็
เดี่ยว
ต่างกันนะ แล้วก็ วัสดุถือว่าดีเลยเบามาก
ลื่น
น่าจะ
เงางาม
ไม่เกินสองร้อยกรัมได้ไหมได้นะเบาเบา
เลยค่ะลื่นลื่นเบาเบาเงางาม
ลื่นอืมใช่เดี๋ยวจะลองมาทดลองเขียนดู
ครับ
อันนี้ด้านหลังสกรีนคำว่า Wacom
เป็นบุ่มลงไปหรือว่าดูขึ้นมา
บุ๋มลงไปเหรออืมสวยงาม สวยงามสวยงาม ทีนี้การวาดรูปจะสวยหรือไม่สวยก็ต้องอยู่ที่การฝึกฝนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ไม่เกี่ยวกับตัวเครื่อง
ไม่ก็เครื่องก็มีส่วนบ้างเล็กน้อย <laughs> สุดท้ายต้องฝึกฝีมือเราอยู่ดี
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้คะแนนเป็นไงบ้างครับ
สิบครับ
ฮะให้เท่าไหร่ครับ
สิบ
น้องครีมนะครับ
สิบค่ะ
สิบด้วยอืม เดี๋ยวจะลองมาใช้กันดูแล้วนี้ก็ลอง ซื้อมาแบ่งกันใช้ดูนะครับ
ครับ
คลิปหน้าจะเป็นการ
วาดรูป
วาดรูปผ่านโปรแกรม
สอนวาดรูป ใส่
ที่มีชื่อว่า Sai นะครับ เป็นโปรแกรมพื้นฐานเป็น Paint Tool ที่จะทำให้สามารถทำ
วาดรูปทำสติกเกอร์ไลน์
ได้นะครับผม โอเค
ค่ะ
สำหรับวันนี้
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดียังคะ สวัสดีคะ สวัสดียังคะ
สวัสดียังคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวยๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
บ๊ายบาย